แม้การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะนายอนุทิน ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมจะลาการประชุมทั้งคู่นะคะเนื่องจากติดภารกิจแต่ล่าสุดนายอนุทิน ชาญวีรกูลเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับพรรคกล้าธรรมแล้วแต่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยในรายละเอียดได้ขณะที่นายชัยชนกชิดชอบค่ะในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยยอมรับว่านายไผ่ลิกเลขาธิการพรรคกล้าธรรมติดต่อมาขอพูดคุยเรื่องของการสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลแล้วแต่แบบไม่มีเงื่อนไขแต่สุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรจะต้องรอการพูดคุยระหว่างร้อยเอกธรรมนัสและนายอนุทินก่อนนะคะ
เบื้องต้นที่พูดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้าย จะเป็นยังไงอย่างเป็นทางการ รอให้เข้ามาที่พรรคแล้วก็รอให้ท่านธรรมนัสพูดคุยกับท่านหัวหน้า แล้วก็ให้เข้ามาที่พรรคแล้วเดี๋ยวแถลงเป็นทางการดีกว่าครับ
พี่นกแล้วคุณไผ่ก็พูดจริงๆว่าไม่มีเงื่อนไขได้เลยนี่เขาได้พูด
อันนั้นคือสิ่งที่พูดกับผมตอนพูดคุยกัน แต่ว่าเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการดีกว่าครับนะครับยังไง
พี่นกก็เรื่องตำแหน่งภายในพรรคในของสีน้ำเงินมีคุยว่าเพราะเห็นมีชื่อคุณชัยนกไปนั่งมทหนึ่งอย่างเงี้ย
ไม่ครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนครับว่า ตราบใดที่ผลการเลือกตั้งยังไม่ถูก confirm นะครับ เราไม่มีการยืนยัน confirm ตำแหน่งอะไรใด ๆ ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราต้องรอ วันนี้ก็ขอให้รอติดตามชมการแถลงอย่างเป็นทางการดีกว่าครับ
ส่วนนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ค่ะหัวหน้าพรรคกล้าธรรมกล่าวย้ำว่าขอให้รอการพูดคุยกันระหว่างสองพรรคอย่างเป็นทางการขอให้ใจเย็นๆค่ะขณะที่นางสาวตีนุชเทียนทองวันนี้นะคะแสดงจุดยืนชัดเจนสำหรับพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐสนับสนุนนายอนุทิน ชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปตามหลักการที่พรรคอันดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของตำแหน่งแต่อย่างใดทำให้ล่าสุดค่ะเสียงสนับสนุนสำหรับพรรคภูมิใจไทยในการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลรวมแล้ว283เสียงแล้วค่ะ